สวัสดีครับพี่น้องครับ ตรงนี้คือสุริยาแลนด์คาเฟ่ครับ นี่ครับมี จุด เช็คอินแล้วก็พักผ่อน มีกีตาร์ยักษ์สองตัว นะครับ แล้วก็มีกีตาร์รูปนอนในตึกอาคารที่ เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟครับ อยู่ห้วยตู้บางสะเลสัตหีบ สุริยาแลนด์คาเฟ่ครับ มา พักผ่อนดูได้ครับ เข้ามาทางวัดทรงเมตตาวนารามครับ ทะลุถึงเขาชีจันทร์ครับ เส้นนี้ครับ